ท่านผู้ฟังการปล่อยนกปล่อยปลานี่ก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าปล่อยหมาปล่อยแมวนี่มันอีกคนละเรื่องนะครับ วันนี้จะเอาเรื่องของคุณสุรีมาเล่าให้ฟังเพราะว่า อาจจะเป็นอุทาหรณ์แก่คนที่ชอบเอาหมาแมวไปปล่อยแม้ว่าปล่อยที่ไหนก็แล้วแต่เหอะ พ่อแม่ของคุณสุรีนะลูกมาก ไม่รู้ว่าทำไมคนเมื่อก่อนถึงได้ลูกมากเกือบจะครบโหลถ้าคนสุดท้องไม่ตายซะก่อน ก็มีข้ออ้างก็คือไม่มีการคุมกำเนิดนั่นแหละ คนที่ทำการคลอดลูกก็หมอตำแยนะดีที่สุด เพราะบ้านคุณสุรีสมัยก่อนกว่าจะถึงอนามัยมันไกลเกินไปแล้วก็ต้องใช้วิธีเดินเอา อย่างดีก็จักรยานนั่นแหละ หมอตำแยก็คือยายของแกเองและแม่ก็รับมรดกหมอตำแยจากยายมาเป็นอย่างดี พ่อมีอาชีพออกเรือซึ่งเรือสมัย50ปีที่แล้วก็ ต้องจะไปไหนก็ต้องใช้ใบกลาง อาศัยลมตีออกไปนอกฝั่งเพื่อหาปลาแล้วก็อาศัยลมในตอนสายพัดเข้าฝั่ง หากเจอพายุหลบไม่ทันก็ลอยคอกันในทะเลเมื่อเรือแตก เคยเจอเข้าขนาดหนัก ซึ่งคุณสุรีเอง อาศัยไปเยี่ยมญาติที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรปรากฏว่าไปโดนลมพายุ ดีที่วิ่งเข้าหาเกาะทันไม่งั้นคงเหลือแต่ชื่อไปแล้ว แม่ก็ทำสวนแล้วก็สานเสื่อกระจูดไปตามเรื่องตามราวแต่ส่วนมากไม่ค่อยได้ทำงานนักหรอกเพราะว่ายุ่งกับพวก ลูกๆทำให้ลูกกิน ส่วนลูกคนโตแล้วก็คนรอง ไปอยู่ร้านขายของชำและเที่ยวเตร่ไม่เป็นโลเป็นพาย ปล่อยให้แม่ต้องเลี้ยงพวกลูกๆที่ยังช่วยตัวเองไม่ได้ส่วนคุณสุรีนะเป็นลูกคนที่6ช่วยได้ก็เพียงแค่ล้างถ้วยหุงข้าวเท่านั้นส่วนจะให้เลี้ยงน้องคงไม่เอา เพราะว่า แกรังเกียจขี้แล้วก็ขี้เกียจล้างขี้ที่น้องๆทำเลอะเทอะ จนกระทั่งมามีลูกเองนี่แหละถึงได้รู้สึก ความลำบากเริ่มมีมากขึ้นเมื่อพ่อแม่เป็นไข้ป่าตาย เพราะว่าไปบุกเบิกถางป่าเพื่อจะทำไร่ข้าวทางด้านทิศใต้ พอพ่อตายพี่สาวคนโตพี่ชายคนรองไม่ได้มาเหลียวแลดูความทุกข์ยากของแม่และน้องๆเลย พี่สาวคนที่สามก็เลยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเอาเสื่อกระจูดไปขาย ซื้อข้าวสารแล้วก็พวกเครื่องครัวมาได้กินไปวันๆยิ่งมาโดนสงครามโลกครั้งที่สองทำให้ครอบครัวของคุณสุรีนี่หนักเข้าไปอีกถึงกับกิน ต้องกินข้าวตากต้มคือข้าวสวยที่เหลือกินเอาไปตากแห้ง ตากแดดให้แห้งเสร็จแล้วก็เอามาต้ม จะไปไหนก็ไม่สะดวกคนที่เกิดรุ่นเดียวกัน กับแกนี่คงจะรู้พิษสงของสงครามโลกนี้ดี พอโตเป็นสาวเต็มที่ คุณสุรีก็ยังอยู่กินกันอย่างพี่น้อง เหมือนเดิมพี่ๆหรือว่าน้องๆที่เป็นผู้ชายก็ออกไปตำบลต่างๆเพื่อหางานก่อสร้างทำกัน เมื่อเป็นสาวก็มีหนุ่มๆมาติดพันกันหลายคน ทั้งในหมู่บ้านและต่างหมู่บ้านคนในหมู่บ้านนั้นก็เห็นกันมาตั้งแต่เล็กเรียนหนังสือมาด้วยกัน รู้ถึงความเป็นอยู่และฐานะแทบจะทุกครัวเรือน ส่วนหนุ่มต่างหมู่บ้านนั้นคนที่มีฐานะก็มีสวนมะพร้าวและมีนาได้ทำข้าวกิน มีควายหลายตัว แต่ว่า คุณสุรีไม่ได้สนใจหรอกกลับมาสนใจหนุ่มหมู่บ้านเดียวกัน พี่สาวคนที่สามรู้ข่าวก็ห้ามไม่ให้คบค้าพูดคุยด้วยเพราะว่าพี่สาวเห็นความเป็นอยู่และนิสัยของเขาว่าเป็นยังไง ส่วนคุณสุรีก็พูดไปตามความนึกคิดของตัวเองแหมพี่พูดกีดกันฉันทำไมอ่ะ ถึงฉันไปอยู่กินกับเขาพี่ก็ไม่ได้ทำเลี้ยงฉันนี่นะเขาเป็นคนทำเลี้ยงฉันเองอ่ะอย่ายุ่งกับเรื่องของฉันเลย ตั้งแต่วันนั้นพี่สาวก็เลยไม่พูดอะไรอีกเลย ก็เลยเป็นโอกาส ของคุณสุรี ส่วนแม่นั้นคงเห็นว่าพี่สาวเป็นผู้ควบคุมดูแลน้องๆแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะดุด่าทุบตีน้องได้ทุกคน จะเรียกว่าใช้ระบบเผด็จการก็ไม่ผิดนัก พี่สาวก็ไม่สนใจ คุณสุรีก็เลยใช้วิธีวิวาเหาะโดยไม่ฟังคำทัดทานจากพี่น้องคนใดทั้งสิ้น ความรักมันทำให้คนเราตาบอดนะทำให้กงจักรเป็นดอกบัวได้ แล้วก็ฟังคำตักเตือนที่ดีเป็นคำทัดทานไม่เห็นด้วย ไปอยู่กินกันเข้าปีที่สองมีลูกคนหัวปีเป็นผู้ชาย ขณะที่กำลังน่ารักแล้วก็หัดเดินนั้นไม่รู้ว่ามีแมวตัวเมียสีดำสนิทมาจากทิศไหนอีกทั้งท้องแก่ใกล้จะเกิดเต็มที สุรีก็ไล่ให้ออกไปจากบ้านเพราะว่าจะเป็นภาระแก่ตัวแกเอง ซึ่งพี่แอดก็ไปออกเรือ นานๆจะเข้ามาฝั่งกลับมาบ้านสักครั้งหนึ่ง อีกทั้งจิตใจของสุรีก็ไม่ชอบสัตว์เลี้ยงประเภทนี้มากนัก เมื่อเห็นว่าไล่ไม่ไปก็ปล่อยแต่ว่าไม่ได้คลุกข้าวให้กิน พอดีพี่แอดมาเข้าฝั่งเอาปลามา ก็ไปเห็นแม่แมวใกล้เกิดเต็มทนก็ต้มปลาคลุกข้าวให้กิน เขาเป็นคนคลุกให้เองส่วนคุณสุรีนะไม่สนใจหรอก จะเป็นโชคหรือว่าดวงฟลุกก็ไม่รู้เมื่อแม่แมวเกิด ออกลูกมาเพียง3ตัว พี่แอดเอาไปแทงหวยใต้ดินถูกเต็มที่เลย30 บาทนะ ตอนนั้นบาทละ600ก็เลยได้ปลูกบ้านใหม่เป็นหลังคาสังกะสี คุณสุรีก็พลอยดีใจไปพักหนึ่งแล้วก็ได้ทองใส่ซึ่งพี่แอดซื้อให้หนักประมาณ1 บาทบาทหนึ่งตอนนั้นประมาณ400 บาท เมื่อได้ลูกคนที่สองเป็นผู้หญิงแมวตัวเดิมก็ยังอยู่ แต่ให้ลูกเป็นชุดที่สาม ลูกแมวชุดนี้ ทำความยุ่งยากให้แก่ สุรีมากเพราะว่า ได้มีเพื่อนบ้านมาซื้อที่ดินและปลูกบ้านอาศัยอยู่ชั่วคราว ที่สำคัญเลี้ยงไก่ไว้ด้วย มันเป็นการบังเอิญเกี่ยวโยงกันหรือเปล่านะคุณสุรีก็บอกเหลือจะเดา เพราะว่ามีแม่ไก่แล้วก็ลูกอ่อนเจี๊ยบๆเพิ่งจะแตกออกจากไข่ซะด้วย ฝ่ายแม่แมวก็ลูกอ่อนแล้วก็ออกหากินซึ่งธรรมดาก่อนนั้นก็ออกหาสัตว์จำพวกกิ้งก่าแย้หนูนกมาฝากลูกของมันเป็นประจำ เมื่อมีลูกไก่ก็เลยเป็นอาหารหวานปากแม่แมวมากๆเลยจับลูกไก่มาให้ลูกๆ3ตัว ตอนแรกคุณสุรีไม่เห็นหรอกเพิ่งเห็นก็ไม่รู้ว่าตัวที่เท่าไหร่แล้ว ก็พอดีเจ้าของตามมาพบซากที่ลูกแมวกินเหลือเข้า ก็เลยรู้ว่าลูกไก่ที่หายหายไปนะเป็นฝีมือของแม่แมวนี่เอง เขาก็ต่อว่าเอาหลายคำ ก็คุณสุรีเองก็นึกจะโต้ตอบเหมือนกันว่าทำไมไม่กักขังไก่แล้วก็ ลูกไก่เสีย นึกอีกทีก็ไม่ดีเพราะว่าเขาเพิ่งมาอยู่ใหม่อาจจะไม่รู้ว่ามีแมวอยู่ด้วยเมื่อเขากลับไปเขาคงจะกลับไปทำคอกหรือว่า กรงขังแม่ไก่แล้วก็ลูกไก่ซึ่งเหลือไม่กี่ตัว คุณสุรีเองก็คิดตัดปัญหาเหมือนกันด้วยการเอาแมวและลูกแมวไปปล่อยเสีย วันนั้น สุรีก็เอาลูก2คนไปฝังแม่ไว้ เสร็จแล้วก็จัดการจับทั้งแม่และลูกแมวใส่กระสอบป่านจ้างรถเครื่องรับจ้างซึ่งมีอยู่คันเดียวในหมู่บ้าน เอาลูกและแม่แมวไปปล่อยซึ่งคุณสุรีก็นั่งจับปากกระสอบไปด้วย ทางก็ขรุขระพอสมควร ไปถึงชายทะเล เวลานั้นยังเป็นป่าในปัจจุบันเป็นร้านอาหารหมดแล้วแต่ตอนนั้นยังเป็นป่าทึบเลย ก็บอกให้รถหยุดเสร็จแล้วแกก็เปิดกระสอบปล่อยแมวทั้ง4ตัวออกจากกระสอบ แล้วก็บอกให้คนขับรถขับออกไปโดยเร็วแต่ภาพเหล่านั้นยังตรึงตาตรึงใจมาจนทุกวันนี้ เมื่อลูกแมวหลุดออกจากกระสอบ ด้วยความตกใจก็วิ่งหนีซุกอยู่ใต้ทางมะพร้าว บ้างก็วิ่งเข้าซ่อนตัวเข้าไปใต้กลุ่มผักบุ้งทะเลที่จับกลุ่มเลื้อยทอดยอดลงทะเล ส่วนแม่แมวนั้นก็ตกใจแต่คงไม่มากนักเห็นเดินร้องหาลูกทั้ง3ตัว คนขับรถก็ถาม คุณสุรีบอกว่าทำไมพี่ไม่เอาไปปล่อยวัดล่ะครับ เฮ้ยปล่อยวัดไปยุ่งกับพระกับเจ้า เปล่าๆปล่อยที่ไม่มีคนอย่างเงี้ยมันจะได้ตายที่หมดไปเลย ก็ไม่รู้ว่า คุณสุรีทำได้ยังไงใจดำกับสัตว์สี่ชีวิตที่ต้องดิ้นรนหาสัตว์จำพวกกิ้งก่านกหนูอะไรพวกนั้นกินไปตามเรื่อง ไม่มีอาหารกินเหมือนเช่นทุกมื้อ แต่ว่าคุณสุรีเองก็ตัดใจลืมไปหมด ในเวลาอันรวดเร็ว ถึงแม้ว่าพี่แอดสามีถามก็บอกไปตามตรงพี่แอดก็บ่นเพียง 2-3 คำก็เงียบไป ลูกคนที่3ที่4ที่5ของคุณสุรีก็ตามออกมา จนคนสุดท้องเป็นผู้ชาย ฐานะของสุรีกับพี่แอดก็เริ่มไม่ดีลงเรื่อยๆเพราะว่าลูกมากหรือว่าเงินจากพี่แอดไม่ถึงมือ ของคุณสุรีก็ไม่รู้ นะ ต่อมา ก็ไปรู้ว่าพี่แอดเนี่ยเกิดไปติดผู้หญิงหากินในตลาด สุรีก็ได้แต่เพียงคาดคั้นถามไม่มีเวลาจะไปจับเขาให้คาหนังคาเขาเห็นกระตาก็ปล่อยเลยตามเลย เสร็จแล้วปรากฏว่าพี่แอดก็ทิ้งสุรีไปอย่างไม่ใยดี ไม่ได้นึกถึงในตาดำๆของลูกหรือความเจ็บช้ำในใจของแกเลย แกก็กัดฟันรับจ้างทำงานก่อสร้างบ้างสานเสื่อกระจูดขายบ้างเลี้ยงลูกไปวันๆบางทีลูกๆก็ไปไปมาๆระหว่างบ้านแม่กับบ้านสุรี แล้วก็อีกทั้งตัวสุรีเองต้องทำงานก็เลยไม่มีเวลาจะต้องเอาใจใส่ลูกมากนัก ในทางด้านการอบรมบ่มนิสัยก็เรียกว่าขาดการเอาใจใส่มากทีเดียว ลูกๆก็เลยอยู่ไปวันๆที่ไปโรงเรียนก็ไปกลับมาบ้านก็มีข้าวปลาให้กินอย่างสมบูรณ์ไม่ขาดตกบกพร่อง ในใจลึกๆของคุณสุรีบอกไม่ถูกว่ามันขาดอะไรไปสักอย่าง เมื่อลูกชายคนโต ไปได้เมียในตลาดและได้ไปเป็นไตเรืออวนลาก ทำเรือเป็นไตมาเกือบ10 ปีก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาบ้านต้องเช่าข้าวต้องซื้อ เครื่องเฟอร์นิเจอร์ประดับบ้านก็ไม่มีเพราะเมียแต่งตัวสวยเช้งยังก็จะไปหาผัวใหม่ และที่สำคัญเล่นการพนันเก่งทีเดียวนะ ไม่ได้ใส่ใจในตัวสุรีเลยเงินจะตกถึงมือ สุรีบ้างก็100 บาทเป็นอย่างสูง สุรีก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวของเงินลูกคนนี้เลยนอกจากเขาให้ก็รับไว้ นานๆก็จะมาเยี่ยมสักทีทั้งที่ถนนก็สะดวกสบายรถเมล์วิ่งผ่านตลอดวันด้วยซ้ำอย่าว่าแต่เงินเลยแม้แต่ปลาสักตัวก็ไม่เคยหยิบยื่นให้แม่กินสักตัว ดูเหมือนว่าสุรีกลายเป็นส่วนเกินในชีวิตของเขา สุรีก็เฉยๆมันชินซะแล้ว ยังลูกอีก4 คนคงจะมีคนใดคนหนึ่งที่พอจะให้แกได้มีหวังได้พึ่งพาอาศัยบ้าง ลูกสาวคนที่สองชื่อชีพนี่หนีตามผู้ชายชาวกรุงเทพหายไปเกือบ2 ปี ใจสุรีก็นึกว่าถูกหลอกไปขายซ่องซะแล้วเพราะว่าชีพนี่หน้าตาจัดว่าสวยถึงจะคล้ำไปนิดก็ตาม แต่อยู่ๆชีพก็มาเยี่ยมพร้อมลูกและผัว สุรีก็ตกใจเพราะผัวของชีพนี่ อายุเท่ากับสุรีเลย ชีพมีผัวคราวพ่อ ฐานะนั้น มารู้ทีหลังก็ตกที่นั่งลำบากเหมือนกัน หาเช้ากินค่ำไปวันๆเมียทิ้งดีแต่ว่าไม่มีลูกด้วยกัน เมื่อมาแล้ว สุรีก็ถามความสมัครใจว่าจะอยู่ที่นี่หรือจะกลับกรุงเทพ ก็ได้รับคำตอบว่าอยู่ที่นี่เพราะว่างานการหากินคล่องกว่ากรุงเทพค่าใช้จ่ายไม่สูงเหมือนที่โน่น สุรีก็จัดการแบ่งที่ดินให้ ไปปลูกบ้านอาศัยกัน อยู่กันไปถึง3 ปีก็เกิดการทะเลาะตบตีกันอยู่เป็นประจำด้วยสาเหตุอะไรสุรีก็ไม่รู้ ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวเพราะเป็นเรื่องของผัวเมียเขา แต่มารู้ภายหลังว่าตั้งแต่ชีพทำหมันเนี่ย เรื่องอย่างว่าในชีพกลับมีความต้องการสูงนี้ผัวแก่ปรนนิบัติทำหน้าที่ให้ไม่สมบูรณ์ก็ต้องมีอารมณ์หงุดหงิดเป็นธรรมดา อีกทั้งด้านการเงินก็ฝืดเคืองอย่างไม่รู้สาเหตุเช่นเดียวกัน ทุบตีหนักๆหลายครั้งชีพก็หนีไปอยู่ต่างอำเภอไปอยู่กับน้องชายที่ไปได้เมียอยู่ที่นั่นโดยทิ้งลูกไว้ให้สุรีทั้ง4 คน หลายครั้งที่ผัวไปง้อคืนดีชีพก็กลับมา คงเห็นว่ามาอยู่กับลูกๆแต่ครั้งหลังสุดชีพกลับหนีตามชายหนุ่มอายุรุ่นราวคราวเดียวกันไปอยู่คนละภาค โดยทิ้งลูกไว้ให้ผัวแก่เลี้ยงดู สุรีก็ได้แต่สงสารเขา นะ ต้องเลี้ยงดูลูกถึง4 คนกำลังกินกำลังนอนทั้งนั้น ปัจจุบันก็ พาลูกทั้ง4 คนไปทำงานที่อื่นนะปล่อยให้บ้านร้างเงียบเหงาอยู่อย่างนั้น ส่วนนายแดงลูกชายคนที่3ไปออกเรือที่ระยองแล้วก็ถูกจับติดคุกฐานฆ่าคนตาย ไม่ได้ส่งข่าวคราวมาเลยแม้จดหมายสักฉบับก็ไม่มี สุรีรู้ข่าวจากคนบ้านเดียวกันที่ไปออกเรืออยู่ที่นั่นหลายสิบคนเมื่อพวกเขามาเยี่ยมบ้านในวันสงกรานต์ สุรีเริ่มมองเห็นความผิดปกติในครอบครัวและลูกๆของแก3 คนแล้วไม่ได้มาสนใจหรือว่าส่งข่าวให้แกรู้เลย ต่างคนต่างไปเหมือนอย่างกับนัดกันไว้ ส่วนอิ๋วลูกสาวคนที่4เริ่มเป็นสาวเต็มตัวก็มีคนชวนให้ไปทำงานร้านอาหารในตลาด สุรีก็ไม่ได้ขัดใจหรือห้ามปรามอะไรเพราะเห็นว่าโตแล้ว อีกทั้งปล่อยให้เป็นอิสระบ้างเดี๋ยวมีผัวมีครอบครัวจะไม่มีโอกาสได้เที่ยวอีกแล้ว ซึ่งต้องปรนนิบัติต่อผัวต่อลูกแล้วก็ครอบครัว คนเรามันเลี้ยงมาโตแต่กายแต่ว่าหัวใจนะเลี้ยงเขาไม่ได้บังคับจิตใจกันไม่ได้ชาติจะดีไม่ต้องทาสีก็แดงเอง แต่ผลความคิดของสุรีตรงกันข้ามปรากฏว่าอิ๋วหนีตามผู้ชายหนุ่มเรืออวนดำไปซะแล้ว เป็นคนต่างอำเภอไม่มีแม้แต่การมาขอขมา เงียบหายไปเหมือนตายจากกัน สุรีเองก็หมดปัญญาจะไปติดตามที่ไหนหากมีชีวิตแล้วก็คิดว่ายังมีแม่อยู่สักคนอิ๋วก็คงจะกลับมาหาเองนั่นแหละก็คิดอย่างนั้น ยังเหลือลูกชายคนสุดท้องซึ่งกำลังโตเป็นหนุ่มขึ้นทุกวันยังไม่รู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไง ลูกจะอยู่กับแกหรือว่าจะออกจากอกแกไปอีกคนหนึ่งจะปล่อยให้แกอยู่ว้าเหวเพียงลำพังเงียบเหงาโดดเดี่ยวขาดคนเอาใจใส่ เป็นคนแก่ที่ไร้ความหมายไปทำนองนั้นซะละมั้ง หากว่าลูกชายคนนี้ของแกออกจากอกแกไปจริงๆและไม่เหลียวแลตัวแกไม่คิดว่าแกเป็นแม่ของเขานี่ แกก็คงจะต้องขายที่ดิน2 ไร่เศษๆที่แม่แบ่งให้นี้เอาเงินฝากธนาคารกินดอกไปจนกว่าแกจะตาย ว่างๆหรือว่ากลางคืนดึกดื่นแกนอนไม่หลับนึกถึงภาพที่แกเอาแม่และลูกแมวไปปล่อย ลูกแมวหนีหัวซุกหัวซุนไปด้วยความตกใจไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรในสถานที่แปลกๆอย่างนี้ แม่แมวเที่ยวหันซ้ายหันขวาเรียกลูกๆที่หนีซุกซ่อนให้ออกมาหา เหมือนกับตัวแกที่เฝ้าเรียกลูกๆทั้งสี่คนให้มาหาแกบ้างมาเยี่ยมแกบ้าง มาให้แกได้กอดได้พูดคุยหรือว่าได้ร่วมวงกินข้าวร่วมกันเหมือนตอนที่ยังเล็กๆแกได้แต่เรียกหาอยู่ในจิตใจไม่มีวันที่ลูกจะได้ยินมันไกลเกินไป ถึงอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลแกก็นอนน้ำตาไหลเมื่อคิดถึงลูกๆคิดถึงอดีตที่ผ่านมามันเป็นบทเรียนบทหนักที่สุดในชีวิตและเป็นบทที่จดจำไปจนกว่าแผ่นดินจะกลบหน้า มันเป็นเวรกรรมที่แกกระทำเอาไว้กับแม่และลูกแมวเหล่านั้นหรือเปล่า หากเป็นจริงก็คงจะสาสมแล้วแกก็ขอชดใช้มันซะเลยในชาตินี้ แกจะต้องหันหน้าเข้าวัดทั้งที่เมื่ออยู่ในวัยสาวตลอดจนมีลูกแกไม่เคยจะเข้าวัดฟังพระเทศน์พระสวดเลยมารู้ตัวก็เกือบจะสายเกินแก้แล้ว ก็อุทิศส่วนกุศลกรวดน้ำไปให้แม่และลูกแมวทั้งสี่ชีวิตนะ สุดท้ายแกก็บอกว่ากรุณาเถอะค่ะ แมวหมานกหรือว่าสัตว์เลี้ยงอื่นๆก็กรุณาเลี้ยงมันไว้เถอะ เลี้ยงมันแล้วนี่นะ อย่าเอาไปปล่อยให้มันอดอดอยากอยากเลย เราได้กินมันก็ได้กินเราอดมันก็อดดีกว่าเอาไปปล่อยเป็นบาปเป็นกรรมฝังจิตฝังใจเปล่าๆเหมือนกับแกทุกวันนี้คุณสุรีว่าอย่างนั้นครับ คำพระท่านว่าสมะชีวิตา อย่าเลี้ยงชีวิตด้วยบาปด้วยกรรม นายสวัสดิ์ครับ นายสวัสดิ์เนี่ย แกบอกว่าตัวแกเองอ่ะบ้านผมมันจนครับ เงินไม่มีติดบ้านลูกก็หลายคนเมียก็ไม่มีอาชีพอะไร ทำนาทำไร่มันก็ไม่พอกินต้องเช่าเขาด้วยที่นานะ ไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองอ่ะ ค่าเช่าก็ยังต้องติดค้างเขาเลย ปีไหนข้าวเสียก็หมดกันทุนหายกำไรหดไม่มีข้าวจะปลูก ไม่มีอะไรจะไปจ้างรถไถ ใครไม่เจออย่างผมก็ไม่รู้หรอกครับหาว่าผมขี้เกียจไม่ได้ขี้เกียจหรอกครับอยากจะบอกอย่างนี้ เป็นเพราะเรามันไม่มีอะไรเป็นของตัวเองสักอย่างเดียว เสร็จแล้ววันหนึ่งนายสวัสดิ์ก็ไปเห็นเพื่อนบ้านคนหนึ่งเขาทำอาชีพ มีอยู่อาชีพหนึ่งไปดูไปคุยกับเขาก็ได้ความรู้ ก็ลองดูก่อนเห็นว่าดีก็เลยกระโดดเข้าไปเต็มตัว เขาว่าเขาเป็นชาวท่าแร่จังหวัดสกลนคร วันๆตั้งหน้าตั้งตาแล่หนังแมวทำรายได้งามฆ่าแมวเอาหนังไปขายให้พ่อค้าเอาไปทำเครื่องหนังแล้วก็เครื่องประดับต่างๆสินค้าตัวนี้พ่อค้ารับซื้อตลอดตั้งโรงงานอยู่ในกรุงเทพเมืองฟ้าอมรนนท์ โรงงานฟอกหนังสัตว์ขายได้ขายดีมีเท่าไหร่เอาหมด พอเพื่อนบ้านเห็นว่าเขาไปได้สวยทำเงินได้ก็เอาอย่างกันเป็นแถวเที่ยวออกจับหมาจับแมวมาถลกหนังขายกันเป็นการใหญ่ หมานะหาไม่ยากเท่าไหร่พอหาได้แต่แมวนี่ออกจะยากหน่อยเพราะว่าแมวมีเจ้าของเขาก็รักก็หวงของเขา ส่วนหมานั่นตามข้างถนนนะเอาอาหารล่อเดี๋ยวก็ได้มา แมวตามวัดนะพอหาได้ก็เลยไปไล่จับเอาตามวัดวาอารามโดยเฉพาะตามวัดแถวแถวบ้านนอก เรียบเรียบเคียงเคียงเอาปลาทูไปล่อเอาปลาย่างไปให้ไม่ยากอะเดี๋ยวก็ได้มา ใส่กระสอบแบกขึ้นท้ายรถสบายมาก นายสวัสดิ์ทำอาชีพนี้อยู่ช่วงปีพ.ศ. 2539 แล่เอาหนังไปส่งพ่อค้าเขาก็จ่ายเงินมา ราคาที่เขาจ่ายให้มันก็พอไหวหนังแมวได้ตัวละ120 บาท หมา80 บาท นี่เป็นราคาในปีนั้นนะ แล้วก็อีกอย่างนั่นก็คือโรงงานเขาอยากจะได้หนังแมวตัวผู้มากกว่าหนังแมวตัวเมีย เพราะว่าหนังแมวตัวเมียมันมีนม เวลาลอกหนังออกมามันจะขาดตรงนมนั่นแหละเป็นรูรู ทำให้ราคาตกด้วยส่วนตัวผู้ใช้ได้ทั้งผืน ถลกหนังเอาไปขายได้นะแล้วก็เนื้อของมันก็ยังมีประโยชน์อีกนะ เนื้อแมวก็เอาไปทำเนื้อแมวแดดเดียวผัดเผ็ดก็ได้โอ้ยอร่อยเหาะแซ่บหลายเด้อ เนื้อหมาทำลาบทำก้อยก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบอย่างไหนหรือจะทำหมาแดดเดียวเป็นเนื้อสวรรค์ก็ไม่เลว ส่งขายตามร้านคนเขาก็นิยมกินกันอร่อยอร่อย พอได้แมวมาก็ทุบหัวมันเลยโป่งโป่งยังไม่ตายง่ายๆมันดิ้นพลาดพลาดอยู่พักหนึ่งถึงได้แน่นิ่งไป หมาก็เหมือนกันแต่ว่าอย่ารุนแรงมากนักเพราะว่าจะทำให้หนังฉีกขาดมีร่องรอย โรงงานเขาไม่ค่อยชอบแล้วก็จะหักราคาเอาได้ พอมันตายแล้วเขาก็เอาปลายมีดคมคมจรดตรงหน้าผากของมันตรงกลางหน้าผากเลยนะ แล้วลากปลายมีดยาวผ่านสันหลังของมันไปจนกระทั่งถึงโคนหาง แล้วค่อยๆแหวกหนังของมันลงไปด้านข้างทั้งสองข้างตรงโคนหางนะ่ะต้องบรรจงหน่อยจะได้ไม่เสียหายมีตำหนิ อย่าใจร้อน พลาดพลั้งฉีกขาดไปก็เสียราคาหมด พอถลกหนังออกมาได้แล้วก็เอาไปหมักเกลือทิ้งไว้ถ้าไม่ทำอย่างนั้นคือไม่ใช้เกลือขนมันจะหลุดลุ่ย หมดความสวยความงามหมดค่าหมดราคากันพอดี ต้องใช้เวลาในการหมักราวๆ7 วันความเค็มของเกลือมันจะได้แทรกซึมเข้าไปในเนื้อหนัง เข้าไปรักษาให้หนังนั้นคงอยู่ในสภาพที่ดี พอมันได้ที่แล้วทีนี้ก็เอามันออกมาพับแล้วยัดใส่กระสอบปุ๋ยอัดเข้าไปใส่ไปส่งโรงงานแล้วก็รับเงินมานับใส่กระเป๋า เห็นไหมได้เงินมาเหนาะๆเป็นกอบเป็นกำเขาว่ามันก็มีเรื่องแปลกๆอยู่มากที่เวลาเข้าไปไหนๆหมาแมวจะไม่ยอมเข้าใกล้ นอกจากไม่เข้าหาแล้วพวกมันยังวิ่งกันแนบอีกด้วยหมาบางตัวเห็นเขาแล้วหางตกรีบหลบแวบไปเลย แมวก็เหมือนกันวิ่งจูดเลยทีเดียว มันก็เลยทำให้ไปล่อจับพวกมันยากต้องรับซื้อเอา มันก็คงไม่แปลกเท่าไหร่ถ้าเขาเคยได้ยินเรื่องเพชฌฆาตฆ่าวัวฆ่าควาย คนพวกนี้เขาว่าสัตว์มันรู้มันได้กลิ่นเขาแล้วมันจะตื่นกลัว เขายังเล่าอีกว่าที่เมืองจีนโหดยิ่งกว่าที่เขาทำที่นั่นพ่อค้าจะจับหมาจับแมวเอามาใส่กรงขังไว้ที่ร้าน รอลูกค้ามาชี้ว่าอยากจะกินเนื้อเจ้าตัวไหน ที่นั่นเป็นร้านอาหารพอลูกค้าชี้ปุ๊บ ก็เอาออกมาจากกรงแล้วก็จัดการทุบหัวปากปากเข้าไปมันก็ดิ้นพลาดพลาดไปเท่านั้น หลังจากนั้นเขาก็เอาตะขอเหล็กเกี่ยวหย่อนลงมาในหม้อน้ำร้อนเดือดๆแล้วก็ถอนขนออกจนเกลี้ยงเหลือแต่หนังขาวๆแล้วเอาไปชำแหละเอาเนื้อไปทำอาหารให้ลูกค้ารับประทานกันอย่างอร่อยอร่อยเนื้อสดสดหวานหวานแม่อร่อยอย่าบอกใครเลย ฆ่ากันสดสดแกงผัดกันสดสดกินกันเดี๋ยวนั้นเลยแหมวิเศษจริงๆเรื่องนี้เขารู้มาเพราะว่าเฒ่าแก่เจ้าของโรงฟอกหนังเล่าให้ฟังได้ยินเขาเล่าแล้ว ก็ทำให้นึกไปถึงร้านซีฟู้ดของเมืองไทยที่เขาบริการกันสดๆไปชี้กุ้งเป็นๆปลาเป็นๆว่ายน้ำอยู่ในตู้แล้วก็ช้อนตักเอาไปต้มยำทำแกงให้กินกันเดี๋ยวนั้น คนกินเนี่ยจะนึกกันบ้างหรือเปล่าว่าเมื่อตะกี้นี่มันยังว่ายน้ำอยู่เลยแต่ตอนนี้มาอยู่ในจานเบื้องหน้าแล้วก็ลงไปอยู่ในท้องเรียบร้อยแล้วนายสวัสดิ์คนนี้เห็นสภาพร่างกายของเขาแล้วอยากจะบอกว่าน่าเกลียดน่ากลัวมาก เดาอายุไม่ถูกว่าเท่าไหร่แต่เขาพิกลพิการแขนขาบิดเบี้ยวนั่งอยู่บนรถเข็น หัวโล้นไม่มีผมสักเส้นผิวหน้ากับหนังหัวดูมันจะเป็นพังผืดหนาๆ เหมือนกับเขาโดนของร้อนๆลวกไหม้มาอย่างนั้นแหละ เขานุ่งกางเกงขาสั้นแบบกางเกงขอบเอวยางยืดแล้วก็สวมเสื้อยืดคอกลมๆสีดำกางเกงสีเทาๆร่างผอมซูบแต่เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เนื้อตัวของเขาเต็มไปด้วยริ้วรอยแผลเป็นทั้งแผลเล็กแผลใหญ่ที่แขนที่ขาใบหน้าแก้มหน้าผาก แม้แต่ใบหูก็มีแผลเป็นด้วยทั้งเนื้อทั้งตัวน่ากลัวจะสัก100 แผลมั้ง บางแผลลึกบางแผลตื้นสีของแผลก็ต่างๆกันสีน้ำตาลบ้างสีแดงๆบ้างสีเทาด้านๆก็มี ที่เห็นได้อีกอย่างเขานั่งไม่นิ่งอ่ะต้องเกาตรงนั้นตรงนี้ยุกยิกยุกยิกบางทีก็ส่งเสียงบ่นพึมพำทำปากจิกจักจิกจักอย่างหงุดหงิดไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร ที่เขาอยู่ที่นั่นก็คือที่วัดแห่งหนึ่งหลวงพ่อที่วัดนี้รักษาโรคแปลกๆที่ไปรักษาตามโรงพยาบาลแล้วไม่หายหรือไม่ดีขึ้น คนป่วยก็จะพากันมาที่นี่ คุณสุนีเป็นคนพาญาติไป คุณสุนีไปเจอในสวัสดิ์ก็ถามว่าโดนอะไรมาเขามองไปทางอื่นแล้วก็บอกอุบัติเหตุรถชน คุณสุนีก็นึกทันทีเลยว่าโอ้โหมันขนาดนี้เลยเชียวเหรอ สงสัยคงจะโดน เศษกระจกที่มันแตกๆเขาบอกไม่ใช่ งั้นไปโดนอะไรล่ะคะลวดหนาม รถมันชนผมเข้าไปอัดกับกองลวดหนามที่เขากองเอาไว้ข้างถนน แค่ฟังก็สยดสยองเสียวเข้าไปถึงกระดูกแล้ว คุณสุนีถามเขาว่าเวลากลางวันหรือกลางคืนเขาบอกกลางวันแสกๆ 3 โมงเย็น เขายืนหันหลังอยู่ริมถนนรถเขามันเสียกำลังรอช่างอยู่เลยเดินไปหาน้ำกินมันก็มาเลยรถบรรทุกด้วย เสียงโครมไม่รู้สึกตัวเลยนึกว่าตายแล้วตื่นมาจำตัวเองไม่ได้ คนขับบอกไม่เห็นเขาอ่ะกลับเห็นหมาแมวฝูงเบ้อเร่อมันวิ่งข้ามถนนตัดหน้าก็เลยหักหลบมัน แล้วก็มาเสยร่างลากเขาเข้าไปในอัดกับกองลวดหนามกองเบ้อเร่อที่โขดม้วนๆเอาไว้ข้างถนน คนขับรถเห็นฝูงหมาฝูงแมวข้ามถนนตัดหน้า คุณสุนีอยากจะย้ำตรงนี้ นะ หมาแมวที่ไหนจะมาอยู่ด้วยกันเป็นฝูงๆแล้วก็พากันข้ามถนนตัดหน้ารถอย่างนั้น ถ้ามันไม่ใช่เหล่าวิญญาณสัตว์ที่เขาฆ่ามันหรือไม่อย่างนั้นก็เป็นแรงบาปกรรมบันดาลให้คนขับมองเห็นไปอย่างนั้นคุณสุนีถามเขาว่าเป็นยังไงถึงได้มาหาหลวงพ่อ แผลก็หายแล้วนี่ก็บอกว่ามันหายแต่ข้างนอกที่มองเห็นแต่ว่าข้างในมันเหมือนยังไม่หายมันเจ็บคันจี๊ดๆแสบๆอยู่ตลอดเลย เหมือนเอาเข็มมาทิ่มเนี่ยตามแผลที่เห็นอยู่เนี่ยมันเจ็บจี๊ดจี๊ดหมดเลย ทั้งเนื้อทั้งตัวนอนไม่ได้นอนไม่หลับแล้วมันก็ปวดกระดูกปวดรั่วร้าวมากกินยาก็ไม่บรรเทาทรมานมากเลย ผู้หญิงคนหนึ่งก็สะกิดบอกคุณสุนีว่านายคนเนี้ย ที่นั่งรถเข็นเนี่ยนอกจากจะโดนรถชนอัดกองลวดหนามแล้วเขายังโดนไฟคลอกด้วย คือไฟมันลุกขึ้นมาตรงหน้ารถดีแต่ว่าคนช่วยกันเอาตัวเขาออกมาได้ ไม่อย่างนั้นเขาก็ต้องโดนเผาตั้งเป็นขากองลวดหนามอย่างแน่นอน เพราะโดนไฟลวกไหม้หน้าตาหัวหูเขาถึงได้เป็นพังผืดอย่างนั้น ไม่อยากจะคิดเลยว่านั่นเป็นไฟนรกที่ลุกพรึบขึ้นมาเพื่อจะเผาไหม้มนุษย์ใจโหด คุณสุนีมองเขาแล้วก็ปลงอนิจจัง